สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอ่ามาคุยกันเรื่องจากบทคัดย่อหนังเรื่อง The Phoenician Scheme นะครับของ BanYaiMovie
ค่ะ
เรื่องของพ่อค้าอาวุธอนาโทลซาซาซาคอดา
ใช่ค่ะ
ที่แบบรอดเครื่องบินตกปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แล้วก็เหมือนได้แวบไปเจอโลกหลังความตายแป๊บหนึ่ง
อ่ะฮะ
ซึ่งตรงนั้นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่อง
ค่ะผม
คือหัวใจหลักๆ เลยเนี่ยก็คือแผนการฟินิเชียของซาซาเอง
แผนการฟินิเชีย
ใช่ค่ะ เป็นแผนธุรกิจที่อ่าซับซ้อนมาก แล้วก็ดูจะผิดกฎหมายด้วยนะ เพื่อกอบกู้สถานการณ์
อืม
แล้วก็ต้องมารับมือกับอดีตตัวเองด้วย ฉายามิสเตอร์ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ๋อค่ะ
แถมยังมีองค์กรลึกลับของ Excalibur ที่คอยขวางทางอีก
โห หลายเรื่องเลย
ใช่ค่ะ บทคัดย่อนี้เขาเล่าผ่านโครงสร้างที่เรียกว่า Shoebox ก็เหมือนเป็นบทบทไปนะคะ ค่อยๆ เผยแผน เผยตัวตนซาซาออกมา
น่าสนใจครับ
โครงสร้างแบบ Shoebox แล้วก็มีตัวละครสำคัญสำคัญอย่างลิโซลูกสาวที่เป็นแม่ชี
ค่ะ ที่ซาซ่าไปดึงมาช่วยงาน
ใช่ครับ กับยอนผู้ช่วยคนใหม่ที่ก็ดูลึกลับๆหน่อย เรามาดูกันครับว่าแผนเขาเป็นไง และตัวละครพวกนี้มาเกี่ยวกันยังไง
ค่ะ
ตอนแรกเลยซาซาก็ไปชวนลิสลูกสาวมาช่วยงาน
อือหือ
แต่เธอก็ลังเลเอ่อเพราะว่ามีปมในอดีต พ่อทิ้งไป แล้วก็มีข่าวลือว่าพ่อฆ่าแม่เธออีก
โห แรงนะ
แรงครับ ซึ่งซาซาก็ปัดเลย บอกนูบาพี่ชายทำ
อ๋อ โยนไปให้พี่ชาย
ครับผม คือมันสะท้อนความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แบบซับซ้อนมากๆเลยนะครับ ตรงนี้
ใช่ค่ะ มันเห็นเลยว่าซาซาตอนแรก ๆ นี่คือ ไม่พร้อมจะรับผิดชอบอะไรเลยเรื่องอดีต
อืม
แล้วขณะเดียวกันบยอนก็เข้ามาเป็นผู้ช่วย แล้วลิสก็เริ่มสังเกตเห็นแบบว่าความว่างเปล่าในชีวิตพ่อเธอนะคะ เรื่องจิตวิญญาณอะไรแบบเนี้ย
ครับ สถานการณ์ก็ยิ่งแย่ไปอีก เมื่อองค์กรของ Excalibur มาปั่นราคา
อ๋อ ใช่ใช่ราคาหมุดย้ำ Bashable Rivets อะค่ะ
ครับผม ส่วนประกอบสำคัญในธุรกิจค้าอาวุธของซาซาเลย
ค่ะ ก็เลยบีบให้ซาซาต้องรีบต้องเร่งแผนฟินิเชียนี้ใหญ่เลย
พอเข้าช่วงที่เรียกว่า Shoebox หนึ่งเนี่ย ซาซาต้องไปแก้ปัญหาเรื่องสัญญา
ค่ะ กับพี่น้องนักการเงินลีลันกับรีแกน
ใช่ครับที่ทอมแฮงส์กับไบรอันแครนสตันเล่น แล้ววิธีแก้ของเขาก็แปลกดี
แข่งบาส H O R S E
ใช่เลยฮะมี Prince Farouk มาช่วยแข่งจนชนะไป
ก็แสดงว่าซาซ่าเป็นคนแก้ปัญหาแบบ ไม่ธรรมดาจริง ๆ
นอกกรอบมาก ๆ ครับ ขณะเดียวกันไลโซก็เหมือนเริ่มเปิดใจกับโลกข้างนอก ลองดื่มเบียร์ครั้งแรกกับจอห์น
อ่าแล้วโจนก็ดูเหมือนจะชอบลายเศร้าด้วยนะคะ
ใช่ครับ ดูมี something กัน
พอมา Shoebox สองนี่เข้มข้นขึ้นเลย ซาซ่าเห็นนิมิตโลกหลังความตายอีกรอบ
ครับ
คราวนี้มันมีนัยว่าไลเซลอาจจะไม่ใช่ลูกเขาด้วยซ้ำค่ะ
อ้าว จริงเหรอครับ
จากนั้นก็ไปเจรจากับมาเซ่บ๊อบ แต่ดันเจอเหตุยิงกัน
โห มีบูด้วย
ใช่ค่ะ แล้วซาซ่าก็เอาตัวรับกระสุนแทนบ๊อบ
โอ้โห เสียงตายเลย
การกระทำนี้มันก็ แม้จะดูเหมือนกล้าหาญนะ แต่มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการคำนวณทางธุรกิจของเขาเหมือนกันนะ
เพื่อให้บ๊อบยอมช่วยเรื่องเงิน
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ได้ผลนะบ๊อบ ยอมช่วย
สุดยอดจริง ๆ แล้วเรื่องแม่ของลิสล่าล่ะครับ เป็นไงต่อ
ในที่สุดก็เปิดเผยค่ะ ซาซาสารภาพว่าตัวเองมีส่วนทำให้แม่ลิสล่าตายนั่นแหละ แต่เป็นทางอ้อม
ทางอ้อมยังไงครับ
คือเขาไปบอกนูบาเรื่องที่แม่มีชู้ นูบาก็เลยสั่งฆ่าทั้งคู่เลย
โหดมาก
แล้วยังยอมรับอีกนะว่าไม่เคยรักแม่ลิสล่าเลย
โอ้โห ตรงนี้น่าจะเป็นจุดแตกหักสำคัญเลยนะครับ
เจ็บปวดมากค่ะ ลิสล่าตบหน้าพ่อเลย
สมควรอยู่ครับ
แต่เธอก็ยังเลือกเดินทางต่อนะคะ ไม่ใช่เพื่อพ่อแล้วแต่เพื่อไปจัดการนูบา
เด็ดเดี่ยวมาก
ใช่ค่ะ แสดงถึงความเข้มแข็งของเธอ ส่วนซาซ่าก็ยังเหมือนเดิม ยังใช้วิธีขู่มาร์ตี้ด้วยระเบิดเพื่อให้ยอมรับข้อตกลงทางธุรกิจ
ยังไม่ทิ้งลายพ่อค้าอาวุธเจ้าเล่ห์เลย
ใช่ค่ะ ยังคงทำทุกอย่างเพื่อแผนจริง
แม้กระทั่งเอ่อไปขอฮิลดาลูกพี่ลูกน้องแต่งงานเพื่อธุรกิจใน Shoebox Season วันอะ
ๆ ใช่ค่ะกะจะเอาผลประโยชน์ทางธุรกิจ แต่ฮิลดาตกลงแต่งนะ แต่ไม่ช่วยเรื่องเงิน
อ้าว แป๊กเลย
ค่ะ แต่แล้ว Showbox Hashtag สามสิบสอง นี่คือจุดเปลี่ยนใหญ่เลย เครื่องบินตกอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ค่ะ แล้วความจริงก็เปิดเผยว่าบยอนคือสายลับ Agent Carson ที่แฝงตัวมา
เอ้า
แต่ดันตกหลุมรักลีโซจริง ๆ แล้วอยากเปลี่ยนข้าง
โห พล็อตซ้อนพล็อต
ใช่ค่ะ แล้วในวิกฤตนี้ซาซ่าเกือบตายในหล่มทราย
ครับ
รอดมาได้เพราะบยอนช่วย หลังจากลีโซไปจูบบยอนนะคะ เหมือนยอมรับความรู้สึกอะไรบางอย่าง
อืม โรแมนติกท่ามกลางวิกฤต
แล้วซาซ่ายังได้คุยกับพระเจ้าในนิมิตด้วยนะคะ น่าจะเป็นจุดที่ทำให้เขาเริ่มคิดทบทวนชีวิตตัวเองจริง ๆ จัง ๆ แล้วล่ะ
หลังจากรอดมาได้ก็โดนจับตัวไปอีก
ค่ะ แต่ก็เหมือนเป็นโอกาสให้ทั้ง สาม คนได้เปิดใจคุยกันเรื่องปมวัยเด็ก
และชีวิตลีโซก็เปลี่ยนอีก ถูกไล่ออกจากคอนเวนต์
ใช่ค่ะ ส่วนซาซ่าก็ต้องเร่งเครื่องแผนฟินิเชียครั้งสุดท้าย แล้วก็งานแต่งงานกับฮิลดาด้วย
มาถึงจุดเผชิญหน้าสุดท้ายแล้วสินะครับ Shoebox Hashtag สี่
ค่ะ กับนูบา ซึ่งนูบาก็ปฏิเสธเรื่องเป็นพ่อลีเซลนะคะ แล้วก็ตอกย้ำเรื่องแม่มีชู้ไปอีก
โอ้โห
แต่ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ซาซ่าตัดสินใจครั้งสำคัญเลย
ยังไงครับ
เขาเลือกที่จะปิดช่องว่างทางการเงินด้วยตัวเองยอมล้มละลายไปเลย
หา ยอมล้มละลาย
ใช่ค่ะ แต่ขอเปลี่ยนเป็นคนดีแทน นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงครั้งแรกของเขาเลย
เป็นทางตัดสินใจที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับสำหรับคนอย่างซาซ่า
ค่ะ แล้วการเผชิญหน้ากับนูบาก็จบลงแบบโศกนาฏกรรม
เกิดอะไรขึ้นครับ
นูบาพยายามจะฆ่าซาซาแต่พลาดท่าโดนยาพิษของตัวเอง แล้วก็ระเบิดตัวเองตายไปพร้อมกับโมเดลเขื่อน
โอ้โห จบแบบนี้เลยเหรอ
ค่ะ เหมือนจะทำลายแผนชั่วร้ายของตัวเองด้วย
แล้วมีนิมิตสุดท้ายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นภาพซาซากับลิเซลเดินไปด้วยกันเป็นภาพที่ทรงพลังมาก แสดงถึงการยอมรับกันในฐานะพ่อลูกแล้ว แม้ว่าเรื่องสายเลือดมันจะซับซ้อนก็ตาม
เข้าใจเลยครับ แล้วบทสรุปสุดท้าย Shoebox ห้าแล้วครับ ชีวิตพวกเขาเป็นยังไงต่อ
ก็เป็นชีวิตใหม่เลยค่ะซาซาที่หมดตัวแล้วก็ไปเปิดร้านอาหารเล็กๆกับไลเซล
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ส่วนไลเซลก็เขียนจดหมายเล่าเรื่องราวว่าบยอนหรือ Agent คลาเซนน่ะลาออกจากราชการลับแล้ว
ครับ
มาเป็นครูสอนเรื่องแมลงแล้วก็ขอไลเซลแต่งงาน ซึ่งเธอก็ตอบตกลง
โอ้จบ happy เลยสิครับเนี่ย
ก็ถือว่า happy ในแบบของแต่ละคนนะคะฮิลดาก็ยกเลิกงานแต่งไปเปิดแคมป์ของตัวเอง ส่วนซาซากับไลโซก็ใช้เวลาเล่นไพ่ด้วยกัน
อืม เป็นภาพที่สงบดีนะครับ
สรุปแล้วการเดินทางของซาซาทั้งหมดมันไม่ใช่การกอบกู้ธุรกิจให้สำเร็จนะคะแต่เป็นการไถ่บาปที่แท้จริง
ครับ
ผ่านการสูญเสียทุกอย่างที่เป็นวัตถุไป เพื่อแลกกับความสัมพันธ์ในครอบครัวที่เขาไม่เคยมีมาก่อน
การสูญเสียเพื่อได้สิ่งสำคัญกว่ากลับมา
ใช่ค่ะ ส่วนไลเซลเองก็ได้ค้นพบตัวเอง แล้วก็เส้นทางชีวิตใหม่นอกคอนแวนต์เป็นการเติบโตของทั้งคู่ที่น่าสนใจมาก
กันนะว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ของคนเราเนี่ย โดยเฉพาะคนที่มีอดีตซับซ้อนมากๆ อย่างซาซ่า
ค่ะ
มันจำเป็นไหมที่ต้องผ่านการสูญเสียที่มันรุนแรงมากๆเสมอไป หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะมีทางอื่น ที่คนแบบนี้จะเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องรอให้สถานการณ์มันบีบคั้นจนถึงที่สุดขนาดนั้น
อืม นั่นสินะคะ
ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ